สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Flook DIY วันนี้เราจะมา DIY โมบายกระดาษ ซึ่งในฐานะที่ฟลุกเอง เป็นนักศึกษาครุ ในสาขาคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะมา DIY โมบายเกี่ยวกับสื่อการสอนของวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่ม DIY กันเลย ถ้าพร้อมแล้ว อันดับแรกเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ อุปกรณ์อันดับแรกก็คือ กรรไกร 2 ไม้บรรทัด 3 เทปกาวแบบใสนะครับ 4 กาวสองหน้า 5 เชือก 6 คัตเตอร์ 7 ข้อมูลสำหรับติด และ 8 ขาดไม่ได้เลยก็คือ จานกระดาษ ซึ่งจานกระดาษนี้นะครับ เราก็ไปหาตามพวกงานวัดสถานที่ต่างที่เขาจัดเทศกาลกัน ที่เขากินเหลือแล้วก็ใช้จานกระดาษ เราก็มานำทำความสะอาด เช็ด มันก็จะดูเหมือนใหม่แล้วครับ เรามาเริ่ม DIY กันเลยครับ อันดับแรกเรานำไม้บรรทัด มาวัดกับข้อมูลที่จะตัด เมื่อเราได้ส่วนของข้อมูลแล้ว เราก็ตัดไว้ทุกอันเพื่อไว้ติดกับจานกระดาษ 2. นำจานกระดาษมาทำความสะอาด 3. นำข้อมูลกับจานกระดาษ มาติดเข้าด้วยกัน 4. นำสิ่งของที่เหลือจากงานแล้วๆนั้นมาติด เช่น เรานำผีเสื้อจากงานของฟิวเจอร์บอร์ดมาติดขอบ เมื่อติดแล้ว 6. ทำการเจาะรู ด้านบน ทำอย่างนี้จนครบทุกชิ้น ตามที่เราพอใจ ซึ่งในที่นี้ เราทำจำนวนทั้งหมด 7 ชิ้นด้วยกัน และ 8 เราก็ทำนำเชือกนั้นมาร้อยเข้ากับจานกระดาษ ทุกใบที่เราต้องการเพื่อทำมาร้อยต่อกัน และขั้นตอนสุดท้ายคือนำเชือกกับจานกระดาษสองอันมาผูกเข้าหากันเพื่อต่อ เมื่อเราผูกแล้วเราจะได้เชือกที่มันเกินมาแบบนี้ เราทำการนำกรรไกรนั้นมาตัดเชือกที่เกินออก และเทคนิคสำคัญมันที่จะให้จาน DIY กระดาษของเรานั้นอยู่คงทน และทำให้เชือกไม่ขาดนั้น คือการนำเทปใสมาแปะไว้ด้านหลังของเชือก เช่นดังนี้นะครับ กดกดกดแล้วก็กดกดกดเฮ้ เพียงเท่านี้เราก็เป็นการเสร็จ DIY Mobile จานกระดาษแล้วครับสำหรับในการ DIY จานกระดาษสื่อการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ครั้งนี้ เรามาดูกันว่า Flook DIY วิชาคอมพิวเตอร์ในส่วนใด แทนแทนแทนวิชาองค์ประกอบของสารสนเทศ ในส่วนขององค์ประกอบสารสนเทศนั้น จะมีองค์ประกอบทั้งหมด 5 ส่วนก็คือ 1. ข้อมูล 2. เครื่องคอมพิวเตอร์หรือฮาร์ดแวร์ 3. Peopleware หรือเป็นส่วนของบุคคล 4. เป็นส่วนของซอฟต์แวร์ และสุดท้ายคือ ขั้นตอนการปฏิบัติงานสำหรับวันนี้ Flook DIY ก็ขอจบการ DIY จานกระดาษไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราจะมาการพบกันในการ DIY สื่อการสอนในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย